ทีนี้ คนที่จะมาไล่เนี่ยมันมีข่าวมาอย่างนี้ค่ะเดี๋ยวมาเล่ากัน นะมันมีข่าวว่ามีคนเห็น นะคนตัวสูงๆ <laughs> นะฮะมีข่าวว่าเห็นคนตัวสูงๆเนี่ย เหมือนกับว่าไปป้วนเปี้ยนแถวบ้านพระอาทิตย์ นะฮะ ซึ่ง เขาก็เลยบอกว่าเอ๊ะ หรือจะเป็นคนจากบ้านป่า คือบ้านป่าก็อาจจะแบบว่าหารอยต่อไม่เจอแล้วนะคะก็เลยต้องไปแถวนั้น ก็เลยทำให้อีกไม่กี่วันเราก็เห็นนะคะก็พันธมิตรตัวพ่อ นะออกมาพูดเลยว่า จะชุมนุม ก็คือใครจะเอาด้วยไหมอ่ะ จะชุมนุม จัดการชุมนุมเพื่อไล่รัฐบาล แล้ววันที่5ก็คือวันที่5จะเป็นวันเสาร์นะคะ ก็มีทั้งกลุ่มของไอ้พวกไอ้คังคกแล้วก็มีทั้งกลุ่มคือดิฉันก็ไม่เข้าใจว่าวันนี้เขาไหลมารวมกันได้ยังไง วันนี้ก็มีเรื่องจะมาพูดคุยกันค่ะ นายกแพทองธารหรือนายกอิงของเราเนี่ยนะคะก็เข้ามาทำงานได้ก็ประมาณเดือนหนึ่งเนาะ ยังไม่ได้ทำอะไรเลยค่ะหมายถึงว่าไม่ได้ทำอะไรผิด ยังไม่ได้อะไรเลยก็ปรากฏว่านะคะจะมีคนเนี่ย ตั้งท่าจะออกมาไล่แล้วนะคะประกาศกันแหมเหมือนกับว่าไปทำกิจกรรมอะไรที่มันเป็นประโยชน์ต่อสังคมเป็นเรื่องที่ดีสำหรับประเทศชาติอย่างนั้นแหละ นะซึ่งคนที่ไม่ชอบตระกูลทักษิณ ไม่ชอบ ตระกูลชินวัตรเนี่ยนะคะ มันมีแหละ แล้วก็ไม่ใช่ตระกูลนี้ตระกูลเดียวนะคะทุกๆตระกูลนั่นแหละค่ะมันก็มีทั้งคนชอบและไม่ชอบ นะคะแต่ถามว่าวันนี้ นะที่ออกมาไล่เนี่ย มันมีเหตุผลอะไรมันมีประเด็นอะไรถึงจะออกมาไล่เขาก็คืองงกับคนพวกนี้ นะคะแล้วก็ ตั้งหัวข้อไว้3ประเด็นนะคะที่จะมาไล่เนี่ยก็คือ ก็จะไปยื่นหนังสือนะคะเกี่ยวกับกรณีที่ตัวเองเนี่ยถูกลอบสังหาร นะที่ เราเห็นข่าวกันนะที่ถูกลอบยิงกระบาลกันตอนนั้นนะคะก็กี่ปีแล้วฮะ ซึ่งมาถึงตอนนี้นะคะคนที่มาเป็นนายกก็คือแพทองธารลูกสาวคนแรกของคุณทักษิณ ก่อนหน้านั้นทำไมไม่คิดที่จะไปยื่นหรือทวงถามคะ อันนี้เจตนาคืออะไรหนึ่งแล้วนะคะ สองก็คือ จะไป มากดดันทีนี้ คนที่จะมาไล่เนี่ยมันมีข่าวมาอย่างนี้ค่ะเดี๋ยวมาเล่ากัน นะมันมีข่าวว่ามีคนเห็น นะคนตัวสูงๆ <laughs> นะฮะมีข่าวว่าเห็นคนตัวสูงๆเนี่ย เหมือนกับว่าไปป้วนเปี้ยนแถวบ้านพระอาทิตย์ นะคะ ซึ่ง เขาก็เลยบอกว่าเอ๊ะ หรือจะเป็นคนจากบ้านป่า คือบ้านป่าก็อาจจะแบบว่าหารอยต่อไม่เจอแล้วนะคะก็เลยต้องไปแถวนั้น ก็เลยทำให้อีกไม่กี่วันเราก็เห็นนะคะก็พันธมิตรตัวพ่อ นะออกมาพูดเลยว่า จะชุมนุม ก็คือใครจะเอาด้วยไหมอ่ะ จะชุมนุม จัดการชุมนุมเพื่อไล่รัฐบาล แล้ววันที่5ก็คือวันที่5จะเป็นวันเสาร์นะคะ ก็มีทั้งกลุ่มของไอ้พวกไอ้คังคกแล้วก็มีทั้งกลุ่มคือดิฉันก็ไม่เข้าใจว่าวันนี้เขาไหลมารวมกันได้ยังไง แต่มันก็เป็นไปแล้ว นะเพราะฉะนั้นดิฉันบอกว่าแม้แต่คนที่เคยขึ้นเวทีด่ากันเป็นว่าเป็นเวรหน้าดำหน้าแดง วันนี้ก็จับมือกันนะคะเพื่อที่จะมาล้มรัฐบาลที่เป็นของลูกสาว ท่านนายกทักษิณชินวัตร ดร.ทักษิณชินวัตรวันนี้นะคะเขาก็คือพูดง่ายๆว่าอยู่ของเขาแล้วล่ะเขาไม่ได้ยุ่งเกี่ยวอะไรกับพวกคุณแล้ว แต่ในขณะเดียวกันนะคะดิฉันบอกว่าถ้าบ้านเมืองเราจะต้องอยู่กันอย่างนี้จริงๆเนี่ยนะคะถามคนไทยค่ะ วันนี้เราโอเคไหมคะ วันนี้ก็ นะขอพูดแค่นี้แหละค่ะ แค่ดิฉันอยากจะรู้ท่านเองค่ะว่าเอาประเด็นอะไรมาไล่เขา นะคะหรือบอกว่าจะคอยจนถึงอาจจะให้โอกาสไปจนถึงช่วง ปีหน้าต้นปีหน้า พอถึงตรงนั้นแล้วก็คงจะมีประเด็นให้ออกมาขับไล่ แต่วันที่5นี่เดี๋ยวเราจะมาดูกันค่ะ คือนัดกันกี่รอบแล้วคะวันที่7ก็แล้ววันที่นั่นที่นี่ก็แล้ว แป๊กหมดค่ะ รู้ไหมคะว่าทำไม ไม่ใช่คนพวกนี้ไม่มีพลังไม่ใช่คนพวกนี้ไม่มีคนนิยมชมชอบ และไม่ใช่เขาไม่มีฝีมือ ไม่ใช่เขาไม่มีความสามารถ เขามีความสามารถนะฮะไม่ได้ดูถูกเขาอาจจะทำได้ แต่ดิฉันถามว่าวันนี้ สิ่งที่เขาจะไม่สามารถทำได้ก็คือ ไม่สามารถที่จะจูงใจคนให้ลงถนนกับเขาได้หรอกค่ะเพราะอะไร มันไม่ได้เป็นเพราะว่าคุณไม่เก่งแล้วมันไม่ได้เป็นเพราะว่าคุณไม่ได้ความนิยมมันไม่ได้เป็นเพราะว่าเขาเนี่ยนะไม่ให้ราคาคุณแต่เพราะว่าประชาชนเขาตาสว่างและเขาเบื่อการชุมนุมพูดง่ายๆว่าคือกูเบื่อม็อบนั่นเอง เขาไม่เอาด้วย ประชาชนเบื่อม็อบค่ะ นะคะมีอย่างเดียวดิฉันบอกเลยค่ะแม้ว่าเขาจะสนับสนุนคุณแต่เขาก็ไม่ออก แม้ว่าเขาจะชอบหรือเขาจะศรัทธาคุณยังไงแต่เขาก็ไม่ออกเพราะอะไรเบื่อม็อบค่ะ กระแสตรงนี้ฉันเชื่อว่ามันมีมายาวนานแล้ว ทุกครั้งที่เกิดม็อบเกิดความเคลื่อนไหวทางการเมืองคนที่ไม่รู้อีโหน่อีเหน่หรือประชาชนทั่วๆไปเขาไม่ได้ประโยชน์ นะฮะหลายๆคนเนี่ยนะก็คือ ไม่ต้องอะไรค่ะถ้ามีม็อบนะรถก็ติด นะคนที่จะเดินทางไปอะไรที่แถวบริเวณนั้นก็ไม่ได้รับความสะดวก แล้ววันนี้เรามีรัฐบาล เศรษฐกิจกำลังจะได้รับการกระตุ้น ขอดูหน่อยเถอะว่า4 ปีเนี้ยนะหรือเหลืออีก3 ปีเนี่ย รัฐบาลที่เป็นรัฐบาลผสมที่มีพรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำเนี่ยจะทำอะไรให้กับกูบ้าง ถ้าทำได้ปี70ก็ปิดประตู0,000ถ้าทำไม่ได้ค่อยมาว่ากัน เขาเบื่อม็อบจริงๆอะคุณราชาวดี คือไม่ได้มีใครไม่เอาด้วยหรอกคนที่เกลียดทักษิณคนที่เกลียดชินวัตรเกลียดเพื่อไทย นะหรือแม้กระทั่งเกลียดพวกเราเนี่ย เขาเบื่อค่ะเขาไม่ออก
Dangerous group
แล้วทีนี้ฉันถามว่าถ้าคุณออกมาแล้วคนคุณน้อยอ่ะคุณจะไปเอาตรงไหนมาเติม คุณจะไปดึงพรรคประชาชนหรือคนที่สนับสนุนพรรคประชาชนมันก็คนละกลุ่ม เพราะกลุ่มคนพวกนั้นคุณก็ไม่เอาเขาเนื่องจากพวกคุณเนี่ยเป็นพวกที่แบบนะคะเป็นกลุ่มอนุรักษ์ คุณก็ไม่เอาก้าวคุณก็ไม่เอาพรรคประชาชน แล้วคนทั่วไปที่เคยเป็นสาวกของคุณเนี่ยดิฉันบอกเลยนะครับบอกว่าคนที่เคยเป็นสาวกพันธมิตรเนี่ยที่เป็นญาติๆดิฉันตายกันไปตั้งหลายคนแล้วอ่ะมันอายุเยอะกันแล้วมันก็ตายกันไป แล้วคนรุ่นใหม่ๆเนี่ยนะเขาก็ไม่เก็ตกับการชุมนุมของพวกคุณ เขาจะตั้งคำถามว่าอ้าวก็รัฐบาลก็ดีอยู่แล้วหรืออย่างน้อยๆเนี่ยเขาได้มาเขาเป็นรัฐบาลถูกต้องแล้ว ก็ทำไมไม่ให้เขาทำงานไปให้ครบเทอมคำถามนี้จะเกิดขึ้นน่ะ นะคะคำถามนี้จะเกิดขึ้นเพราะนั้นดิฉันฝากไว้ค่ะ ไม่ห้ามค่ะ แล้วก็ไม่ได้กลัวอะไรเลย นะคะถ้าเกิดพวกเราเนี่ย นะคะ ตั้งแต่ไทยรักไทยมาจนถึงวันนี้ ถามว่าวันนี้แล้วเรามาเจอข่าวอย่างนี้เรากลัวไหมคะกลัวไปทำไมคะ อยู่มาจนกระทั่งถึงตอนนี้สารพัดม็อบสารพัดวิธีนะสารพัดกับความร่วมมือในการที่จะกำจัดเราเรายังรอดมาได้จนถึงวันนี้แล้วในที่สุดแม้ว่าจะไม่ได้ชนะการเลือกตั้งกูยังได้เป็นรัฐบาลเลยค่ะ เพียงพรคะ โคตรเบื่อค่ะ แล้วมันไม่ได้ได้อะไรและถ้าสมมุติว่าการที่ออกมาเรียกร้องแล้วไม่ได้รับการตอบสนองได้ดั่งใจการชุมนุมก็จะยืดเยื้อ นะคะ รอก่อนอยากมาชุมนุมอยากมาเรียกร้องซึ่งมันเป็นสิทธิ์ ขั้นพื้นฐานของประชาชนอยู่แล้วในการที่จะออกมาเรียกร้องอะไร และดิฉันเชื่อว่ารัฐบาลไม่ปราบหรอกค่ะ รัฐบาลปล่อยคุณเลยค่ะ แล้วเขาก็จะดูค่ะว่าคุณมีคนมากขนาดไหน ขนาดตอนช่วงที่มันมีการชุมนุมนะคะของกลุ่มราษฎรกลุ่ม อะไรต่ออะไรที่ในช่วงนั้นเนี่ยนะคะที่รวมกลุ่มกันตั้งเท่าไหร่แล้วยังเป็นเสื้อแดงไปเติมอีกเนี่ย ก็ยังมีประชาชนส่วนใหญ่เนี่ยเขาไม่เอาด้วยเลยคุณอยากชุมนุมชุมนุมไปค่ะ แต่เสร็จแล้วคุณก็ต้องกลับบ้าน แล้ววันนี้ที่ฉันถามอย่างนี้ค่ะว่า มีม็อบไหนบ้างไม่ต้องใช้เงิน และขอโทษนะคะแม้ว่าจะมีสปอนเซอร์แล้วสปอนเซอร์เองนะคะตัวเองยังเอาไม่รอดเลย ถ้าสปอนเซอร์เป็นอย่างที่เราเข้าใจกัน ฉันก็บอกว่าเดี๋ยวจะพากันกอดคอกันตายไปทั้งคู่ค่ะ ถูกต้องค่ะ นะคะแพ้ภัยตัวเองจริงๆค่ะ โอเคค่ะขอบคุณทุกๆคนมากนะคะวันนี้ที่เข้ามาพูดคุยกันแล้วก็ฝากด้วยค่ะว่าบ้านเมืองนี้มันไม่ได้ไปผูกขาดความรักอยู่ที่ใครหรือกลุ่มใด ทุกคนมีสิทธิ์รักบ้านเมืองเหมือนกัน เราจะรักยังไงเรารักเรื่องที่ถูกต้องเรารักเรื่องที่มันอยู่กับกฎหมายตอนที่เพื่อไทยได้ไม่ได้เป็นรัฐบาลเป็นฝ่ายค้านเราก็ยอมค่ะ นะคะเราก็รอค่ะ พอการเลือกตั้งมาเราไม่ชนะเราก็ยอมค่ะ แต่สุดท้ายคุณไม่สามารถจะตั้งรัฐบาลได้เองเราจะยอมไหมคะไม่ยอมค่ะเพราะมันเป็นสิทธิโดยชอบธรรมของเราซึ่งเป็นพรรคอันดับสอง เมื่อคุณตั้งไม่ได้คุณส่งไม้ต่อจากเรานะคะเราก็ตั้งไปวันนี้มีคนมาถามดิจิตอลวอลเล็ตจะได้กี่บาท ดิฉันบอกว่ามึงรีบเหรอ ไหนบอกจะรอ10 เดือนมาถามทำหาอะไร ไหนบอกจะทำนู่นทำนี่มึงรีบเหรอตอนนั้นมึงยังจะรอ10 เดือนเลย ฝากไปแค่นี้นะคะวันนี้ขอบคุณทุกๆคนค่ะแล้วก็เราเจอกันใหม่ในไลฟ์หน้านะคะ อย่าลืมนะคะ เฟส2เนี่ย ถ้าเป็นไปได้อาจจะเป็นดิจิตัลค่ะ เป็นอะไรก็ได้ค่ะ ดิฉันบอกว่าตัวดิฉันเองไม่ได้มีส่วนได้ตรงนี้ แต่ก็ดีใจกับทุกคนที่ได้แล้วจะบอกเลยนะคะบอกว่าโคตรดีใจที่เห็นคนที่เขาไม่มีโอกาส นะโคตรดีใจที่เห็นคนที่เขาแบบว่าไม่เคยได้จับเงินหมื่นแล้วเขามีโอกาสได้จับ มันจะมีรัฐบาลไหนคะที่เห็นหัวและให้ประชาชนได้ขนาดนี้และดิฉันบอกว่าถ้าเพื่อไทยมันป๊อดนะ มันกลัวถูกด่ามันกลัวถูกเขาจะทำติดจะเอาติดคุกมันกลัวเขาจะเอาม็อบมาไล่ นะคะเพื่อไทยมันไม่สนนะคะถ้าเกิดว่าทำให้ประชาชนได้แม้ว่าปี 70 หรือภายในก่อนที่จะมีปี 70 จะมีม็อบมาไล่กูแล้วกูจะต้องยุบสภาหรือกูอะไรก็แล้วแต่แต่กูได้ทำให้ประชาชนแล้วจบข่าวต้องสรรเสริญเขาค่ะต้องยกย่องเขาที่เขาไม่กลัวในสิ่งที่เขาได้ทำให้กับประชาชน